สวัสดีครับผมวันนี้นครทรัพย์ยางยนต์นะครับมาประชมตัว Toyota Vigo Prerunner นะครับผมใส่เป็นล้อ TE สามเจ็ด ขอบ สิบหก นิ้วกว้าง เก้า เลยนะ ออฟศูนย์นะครับ เป็นงานล้อเบา Flow Forming MK MKsport นะครับ รัดด้วยยาง Yokohama G ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับ เป็น สอง หก ห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะครับ คันนี้เป็นตัว Prerunner เดิมๆ โช้คเดิมทุกอย่างเดิมนะครับผมด้านหน้าก็มีติดนิดหน่อยนะครับ อาจจะต้อง ปาดออกบ้างเล็กน้อยนะครับ หรือถ้ามีโปรเจกต์จะทำโช้คเพิ่มก็ดันสูงขึ้นมาก็ไม่พ้นก็ไม่โดนแล้วนะครับ ตอนนี้ความสูงเดิมนะครับ ที่เราเห็นเป็นล้อสีน้ำตาลเข้มนะ เป็นงานล้อเบา Flow Forming นะครับ คันนี้เดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเอานิ้วมือ สอดเข้าไป ด้านหลังนะครับ โอ้ เหลือๆนะต้องมีเก้านิ้วมือถึงแปด แปดถึงเก้านิ้วมือนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าเดี๋ยวเอานิ้วมือสอดดูเหมือนกันนะครับ ข้างหน้ามันเตี้ยมากเลยนะ ตอนนี้ห้านิ้วมือผมเองนะครับ เทียบกับข้างหลังนี่คนละเรื่องเลยนะ ตอนนี้ห้านิ้วมือนะครับ ข้างหลังนั่นน่ะ ข้างหลังนั้นน่ะสูงเกือบเก้านิ้วเลยนะครับ เก้านิ้วมือนะครับ ตอนนี้นะครับทำการปาด พอเลี้ยวแล้วมันติดตรงนี้นะ แล้วก็ทำการปาดออกเลยนะครับ ปาดออก ปาดออกนะครับ แล้วก็ทำการดัน ดันในตัวแผงตรงเนี้ย เข้าไป เข้าไปข้างใน เข้าไปด้านในฝั่งนู้นนะครับ ใช้หนวดกุ้งรัดนะครับ ตอนนี้เลี้ยวไม่ติดขับงานได้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ คันนี้ลูกค้ามาไกลจากประจวบเลยนะครับ ตอนนี้ล้อเป็นขอบ สิบหก กว้าง เก้า ออฟศูนย์ ล้อจะค่อนข้างที่จะล้นกว่าตัวซุ้มออกมาประมาณครึ่งนิ้วเท่านั้นนะครับ ตัวยางมันล้นนะครับ ตัวล้อมันก็ยังอยู่ด้านในนิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับ จากที่เราเห็นเลยนะครับ จากภาพจริงเนี่ยประมาณครึ่งนิ้วไม่เกินเนี้ยน้อยมากนะครับ ด้านหน้านะ ด้านหลังก็นิดเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็น TE สามเจ็ด ขอบ สิบหก กว้าง เก้า ออฟศูนย์ งาน MKsport นะครับ เป็นล้อเบา Flow Forming รัดด้วยยาง Yokohama นะครับ G ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับ เป็นยาง เอ ที นะครับ G ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับ เป็นลาย สายลุยเลยนะ ตัวหนังสือสีขาวนะครับผม ตัวนี้ ล้อยาง สามหมื่น ต้นๆนะครับ สวยมากนะ บอกเลยสเกลตัวนี้ สีเข้มทั้งใบนะครับ ไปดูล้อใกล้ๆนะ ตัวนี้เป็นยิงทรายนะครับ แล้วก็ ยิงทรายทั้งก้านและขอบเป็นสีเดียวกันเลยนะครับ เป็นสีเข้มนะครับ มีเลเซอร์แดงนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ตัวยางจริงๆมันจะมีริมกาดป้องกันนะ แต่มันเป็นล้อกว้างเก้าไง กว้างมากๆเลยนะ มันเลยทำให้มิติ ยางยกนิดๆนะครับ แต่นี่ก็ถือว่าหน้าตรงอยู่นะ สวยอยู่นะ ประมาณนี้นะครับตัวล้อ โอเคนะครับผมเอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์ออฟโรด ใส่กับรถตัวสูงได้ทุกรุ่นนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ ชุดนี้ สามหมื่น ต้นๆนะครับ ล้อเปล่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ยางเส้นหนึ่ง สี่พันห้าร้อย นะ โอเค สวัสดีครับ นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ